เข้าใจทฤษฎีเรื่องทางสายกลางหมดแล้ว แต่พอจะลงมือทำกลับรู้สึกท่วมท้น ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ ใครกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่บ้างครับ วันนี้ผมมีชุดเครื่องมือสำหรับผู้เริ่มต้น หรืออิทธิบาท สี่ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจให้เป็นการลงมือทำได้ทันทีมาฝากครับ หนึ่ง. ฉันทะ พลังแห่งเป้าหมาย สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ความชอบนะครับ แต่คือการตอบคำถามว่าทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ ลองสร้างถ้อยแถลงฉันทะของคุณดูครับว่า ฉันสร้างผลงานนี้เพื่อ โดยในช่องว่างนั้นคือการมอบบางสิ่งให้ผู้อื่น นี่คือดาวเหนือในวันที่คุณหลงทางครับ สอง. วิริยะ พลังงานที่ยั่งยืน นี่คือความเพียรที่ตรงข้ามกับ Hustle Culture มันคือศิลปะในการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด ลองออกแบบจังหวะการทำงานของคุณ ทำงานที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาที่คุณมีพลังงานสูงสุด และพักเมื่อต้องพัก สาม. จิตตะ พลังแห่งการจดจ่อ ในยุคที่ทุกอย่างแย่งชิงความสนใจของเรา สมาธิคือพลังพิเศษครับ ลองสร้างพิธีกรรม Deep Work ของคุณขึ้นมา เช่น ปิดแจ้งเตือนทุกอย่างก่อนเริ่มงาน เก้าสิบ นาที เพื่อฝึกสมองให้เข้าสู่สภาวะลื่นไหลครับ และ สี่. วิมังสา ปัญญาแห่งการเรียนรู้ เปลี่ยนจากการดูยอดวิวแล้วใจแกว่ง เป็นการทบทวนเชิงวิมังสา สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อเข้าใจผู้ชมให้มากขึ้น ไม่ใช่เพื่อตัดสินคุณค่าของตัวเอง มันคือวงจรที่สมบูรณ์ครับ เริ่มด้วยเป้าหมาย คือฉันทะ ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน คือวิริยะ ทำให้เกิดจริงด้วยสมาธิ คือจิตตะ และพัฒนาให้ดีขึ้นด้วยปัญญา คือวิมังสา ลองนำชุดเครื่องมือนี้ไปใช้นะครับ แล้วคุณจะพบว่าการทำงานอย่างมีความสุขและยั่งยืนเป็นไปได้จริงครับ